นี่คือมหาลัยที่เปลี่ยนชีวิตผมราชมงคลกรุงเทพดูเหมือนมหาลัยธรรมดานะ แต่มอนี้เปลี่ยนชีวิตผมมาก เพราะครั้งหนึ่งพี่เฟิร์นไอดอลการเงินที่ผมชื่นชอบ เคยมาจัดกิจกรรมการเงินที่มอ และมีประกวดคลิปสั้น ซึ่งต้องแข่งกับหลายมหาลัยดัง ตอนแรกก็กลัวนะ คงชนะไม่ได้เพราะคู่แข่งเยอะตึงๆทั้งนั้น แต่กิจกรรมดีๆแบบนี้นานทีจะมีก็เลยลองชิงดู แต่ผมไม่คิดว่าผมจะได้อันดับ 2 และเป็นรางวัลประกวดครั้งแรกในชีวิต นั่นทำให้ผมรู้ว่าเราก็เก่งนี่หว่า ความกลัวแค่สิ่งที่คิดไปเอง หลังจากนั้นผมกล้าที่จะชิงรายการประกวดอื่นๆ ได้รับรางวัลอีกมากมาย โดยรวมมหาลัยราชมงคลกรุงเทพหรือ RMUTK ดีเลยนะ ผมได้กลุ่มเพื่อนใหม่ที่ดี มีสนามกีฬากลางมหาลัยที่ใหญ่ จัดกิจกรรมหรืองานได้หลายอย่าง มีที่ผ่อนคลายในมอเยอะ ไว้นอนเล่น อ่านหนังสือ ตากแอร์ได้ และอยู่ใจกลางเมือง วิวสวย เดินทางสะดวก เพราะอยู่ติด BRT เทคนิคกรุงเทพและใกล้ BTS ช่องนนทรีแถมมอมีตลาดทุกวันพุธด้วยนะ ของกินอร่อยเยอะ มีฟิตเนสให้ออกกำลังกาย และมีกิจกรรมภายในมอเยอะ จัดอลังการอยู่นะ เช่น งานประกวดดาวเดือนของคณะบริหารนี่จัดโคตรเดือดเลย และงาน BA Game เป็นการแข่งกีฬาภายในคณะ บรรยากาศโคตรมันคนเชียร์โคตรดุ ผมไม่รู้สึกเสียดายเลยนะ ที่เลือกเรียนมอนี้ เพราะสิ่งสำคัญกว่าชื่อเสียงสถาบัน คือการพัฒนาตนเองให้เก่งขึ้นทุกวัน และไม่ว่าใครจะเรียนมหาลัยไหน ก็ประสบความสำเร็จได้ขอแค่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อมั่น แล้วคุณล่ะ มหาลัยเปลี่ยนคุณยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกได้นะ ส่วนผมจากคนที่กลัวการประกวดแข่ง ตอนนี้กลายเป็นคนที่มั่นใจกล้าเผชิญหน้ากับการแข่งขันมากขึ้น มอผมจัดว่าเด็ดเลยนะ ก็เพราะ